อยากให้พี่น้องได้ฟังคำสอนจากคริสตจักร New Hope Instagram ชื่อว่า Pastor Lao ใน TikTok ชื่อว่าอาจารย์หมอวรุณ ใน YouTube Channel ชื่อว่า New Hope Thai สวัสดีครับผมอยู่ที่วิหารพาเทนอนในประเทศกรีซคนในยุคโบราณนับถือรูปเคารพที่นี่แต่พวกเรานมัสการองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราและ เราจะฟังคำสอนที่มาจากกษัตริย์ของเราในสวรรค์นะครับคือองค์พระเยซูเชิญฟังคำสอนครับ สวัสดีครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้ารักพวกเรามากและพระเจ้าอยากให้เราทุกคนมีชัยชนะในชีวิต แต่ว่าในโลกใบนี้ที่เรายังอยู่เรายังไม่ได้ไปสวรรค์เรามีศัตรูคือเนื้อหนังของเราเองมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วและระบบของโลกนี้และคนที่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ตามมารซาตานและเขาพยายามมาเอาเปรียบเอารัดเราแกล้งเราหรือทำร้ายต่อเราดังนั้นในโลกใบนี้เรามีสงครามฝ่ายวิญญาณอยู่ตลอดเวลาพระเจ้าอยากให้เราเป็นผู้มีชัย พระเจ้าอยากให้เรามีชัยชนะในการต่อสู้ พระเจ้าทรงทราบว่าเราทั้งหลายเป็นทหารของพระคริสต์และพระองค์อยากจะฝึกเราให้เป็นทหารที่รบชนะทุกครั้งพระคัมภีร์ถึงพูดเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณว่าเราจะต่อสู้ปัญหาในชีวิตได้อย่างไร ผมอยากหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้าในคำสอนนี้ว่าให้เราเป็นนักสู้ที่ดียอดเยี่ยมเราเป็นนักสู้เป็นทหารที่ดีในหนังสือ1ทิโมธีบทที่6ข้อ12บอกว่าจงต่อสู้อย่างเข้มแข็งคืออย่างดียอดเยี่ยมเพื่อความเชื่อนี้คือต่อสู้ด้วยความเชื่อ เราต่อสู้ด้วยความเชื่อนะครับเราใช้ความเชื่อต่อสู้กับสงครามในชีวิตของเราจงยึดมั่นชีวิตนิรันดร์ก็คือเอาตาเรามองไปที่สวรรค์แล้วรู้ว่าวันหนึ่งเราจะไปอยู่ในสวรรค์นิรันดร์กาล เป็นหลายแสนหลายล้านปีอยู่กับพระเจ้าซึ่งทรงเรียกท่านมารับเมื่อท่านประกาศตนรับเชื่อต่อหน้าพยานหลายคน พอเรารับเชื่อพระเยซูเราเป็นผู้เชื่อเรามีชื่อ ถูกจดไว้ในสมุดของสวรรค์สมุดแห่งชีวิตแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปสวรรค์ทันทีเรายังอยู่ในโลกใบนี้และในโลกใบนี้เราจะพบความ ยากลำบากต่างๆการถูกทดลองที่เราจะต้องพบภูเขาในชีวิตที่มันพยายามมาหยุดเราหรือคนชั่วร้ายหรือมารซาตานพยายามมาโจมตีเราอย่างในเรื่องราวของโยเซฟในพระคัมภีร์หรือเรื่องราวของโยบหรืออับราฮัมและกษัตริย์ดาวิด เมื่อพี่น้องพบความยากลำบากเหล่านั้นพี่น้องอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะบ่น เกี่ยวกับมันเมื่อพี่น้องพบการท้าทายในชีวิตที่พี่น้องไม่ชอบพี่น้องอาจจะรู้สึกท้อใจแต่ที่จริงแล้วความยากลำบากเหล่านั้นการท้าทายเหล่านั้นในชีวิตนั้นพระเจ้ายอมให้เกิดขึ้นเพื่อเตรียมเราสำหรับความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่กว่าอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่กว่าและโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าและดีกว่าเดิมพระเจ้าต้องการเตรียมเราไปสู่สิ่งที่สูงกว่าเดิมผมสังเกตในชีวิตทุกครั้งที่ผมพบความยากลำบากและผมผ่านการทดสอบเหล่านั้นไปผ่านความยากลำบากเหล่านั้นไปอย่างมีชัยชนะด้วยความเชื่อด้วยความเชื่อฟังให้เกียรติพระเจ้าและว่าไปตามพระคัมภีร์เชื่อฟังพระคัมภีร์ผมสังเกตว่าผมแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม มีความรักมากกว่าเดิมมีความเชื่อมากกว่าเดิมและเป็นเหมือนองค์พระเยซูมากขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นจงเลิกที่จะพูดกับตัวเองบอกว่าปัญหานี้มันยากเกินไปคนเหล่านั้นมาทำร้ายฉันมาทำไม่ดีกับฉันฉันทนไม่ได้อีกแล้วอย่าพูดอย่างนั้นนะครับแทนที่จะพูดอย่างนั้นหรืออย่าบอกว่าข้าแต่พระเจ้าเอาคนเหล่านี้ออกไปจากชีวิตข้าแต่พระเจ้าจงเอาสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นออกไปมันทำให้ฉันไม่ค่อยสบายใจคนชั่วเหล่านี้ขอพระองค์ส่งไฟมาเผาผลาญเขาเข้ามาทำให้ข้าพเจ้าไม่สบายใจ <laughs> อย่าไปอธิษฐานแบบนั้นแต่ใช้อีกวิธีหนึ่งคือใช้ความเชื่อทำดีกับศัตรูของเราพี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้าให้สิ่งต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตปัญหาการทดสอบการทดลองความยากลำบากความผิดหวังคนที่มาทำร้ายจิตใจเราคนที่มาทรยศเราสิ่งเหล่านี้เพื่อมาเตรียมเราฝึกฝนเราให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นเหตุผลที่หนังสือโรมบทที่8บอกว่าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แค่สิ่งดีแต่สิ่งร้ายด้วย พระองค์ใช้สิ่งเหล่านั้นทำสิ่งดีให้เกิดขึ้นภายหลังสำหรับผู้ที่รักพระองค์และข้อต่อไปในข้อ29บอกว่าเพื่อเราจะได้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆเราจะมีผลของพระวิญญาณมากขึ้นมีความเชื่อมากขึ้นมีการเจิมมากขึ้นมีความชื่นชมยินดีมีความเชื่อมีความรักมีความอดทนนานมากขึ้นมีสติปัญญามากขึ้นพระเจ้าต้องการที่จะพัฒนาชีวิตเราให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ ดังนั้นเมื่อเราพบปัญหาเราควรจะอธิษฐานบอกข้าแต่พระเจ้าช่วยให้ข้าพเจ้ายังมีท่าทีและหัวใจที่ถูกต้อง ในท่ามกลางการ ท้าทายในชีวิตขอพระองค์ช่วยลูกให้ยังดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เมื่อมนุษย์คนอื่นมาปฏิบัติไม่ถูกต้องกับข้าพเจ้ากับลูก ช่วยลูกด้วยให้สู้กับปัญหานี้ด้วยความเชื่ออย่างดียอดเยี่ยมและสามารถต่อต้านต่อการทดลองให้ประนีประนอมทำบาปหาทางออกแบบ ไม่ตรงไปตรงมา ขอพระเจ้าเมตตาพัฒนาลักษณะชีวิตของลูก ที่ลูกจะสามารถต่อสู้และมีชัยชนะต่อปัญหาเหล่านี้และลูกเชื่อว่าในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดพระองค์สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งดีสำหรับชีวิตของลูกและชีวิตของลูกจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆหนังสือ1เปโตรบทที่1ข้อ6ถึงข้อ8บอกว่าในสิ่งนี้ก็คือปัญหาเหล่านี้ในชีวิตไฟที่เข้ามาผมพูดถึงไฟแห่งความยากลำบากไม่ใช่ไฟของพระเจ้านะครับไฟแห่งความยากลำบากที่เข้ามาปัญหาภูเขาเหล่ากาที่เข้ามาในชีวิตของเราคนร้ายมารซาตานโจมตีเราความเจ็บป่วยหรือความผิดหวังอะไรต่างๆในสิ่งนี้พวกท่าน จงชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งผมชอบคำนี้ชั่วระยะหนึ่งไม่ใช่ตลอดไปเพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่านพระเจ้าต้องการทดสอบความเชื่อเราต้องสอบผ่านให้ได้นะครับเราต้องดำเนินชีวิตสู้ต่อไปด้วยความเชื่อเรื่อยๆนะครับเชื่อในอะไรครับเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างพระเจ้ารักเราพระเยซู ทรงประทับอยู่เบื้องขวาของพระบิดาพระองค์มีสิทธิอำนาจสูงสุดและพระองค์ประทานสิทธิอำนาจให้แก่เราพระองค์รักเราพระเจ้าเป็นพระบิดาผู้รักเราและทรงชื่นชมยินดีในการตอบคำอธิษฐานของเราพระองค์มีพระสัญญาต่อชีวิตของเราและพระองค์รักษาพันธสัญญาด้วยความสัตย์ซื่อของพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตา ทรงกลิ้วช้าและทรงสำแดงความดีต่อเราพระองค์ไม่หวงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาตายให้แก่เราดังนั้นเราเชื่อในสิ่งดีเหล่านี้เราเชื่อว่าชัยชนะเป็นของลูกของพระองค์ความเชื่อของท่านถูกทดสอบผมอ่านต่ออันล้ำค่าความเชื่ออันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ทองคำเสื่อมสลายไปได้ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติเมื่อท่านไปสวรรค์วันหนึ่ง พระเจ้าจะให้ศักดิ์ศรีและเกียรติแก่ท่านเพราะท่านดำเนินชีวิตด้วยความเชื่ออย่างสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็ถวายเกียรติให้แก่ท่านในโลกนี้ด้วย พระเจ้าจะทรงให้ท่านมีศักดิ์ศรีและเกียรติในโลกนี้ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จกลับมาพระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็นแต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดีด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดจะพรรณนาเพราะเราเชื่อในพระเยซูเรามีความชื่นชมยินดีเรารู้ว่าวันหนึ่งพระองค์จะเสด็จกลับมาเรารู้ว่าเราอยู่ฝ่ายมีชัยเรารู้ว่าพระองค์รักเราพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับเราเราอยากเป็นเหมือนพระองค์เราอยากจะถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์เราถึงชื่นชมยินดีเมื่อเราประสบปัญหาเรายิ้มแย้มต่อไปเราสู้ด้วยความเชื่อต่อไปเชื่อฟังพระเจ้าต่อไปทำดีที่สุดต่อไปถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไปยากอบบทที่1ข้อ2ถึงข้อ4หนุนใจเราบอกว่าพี่น้องทั้งหลายเมื่อใดที่ท่านเผชิญความทุกข์ยากนานาประการจงถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับการเลื่อนขั้นกำลังจะมา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาท่านจะแข็งแรงขึ้นท่านจะสูงขึ้นกว่าเดิมข้อ3เพราะท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความอดทนบากบั่นจงอดทนบากบั่นให้ถึงที่สุดเพื่อท่านจะเติบโตเต็มที่และสมบูรณ์เพียบพร้อมและไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย พระเจ้าใช้ความยากลำบากมาทดสอบเราและเตรียมเราให้เรามีทุกอย่างสมบูรณ์ มีความร่ำรวยของสวรรค์อย่างสมบูรณ์มีความเชื่อมากๆความรักการเจิมฤทธิเดช สติปัญญาความโปรดปรานของพระเจ้าพระพรของอับราฮัมกำลังที่เกินอัศจรรย์ชัยชนะยิ้มแย้มแจ่มใสชื่นชมยินดีสันติสุขที่โลกให้ไม่ได้ พวกเหล่านี้เป็นความร่ำรวยที่มาจากสวรรค์ที่เราจะมีอย่างสมบูรณ์เพียบพร้อมและเราจะไม่มีสิ่งใดบกพร่องในชีวิตเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อคนเห็นชีวิตของเราเขาจะยกหัวแม่โป้งให้พระเยซูบอกว้าวคริสเตียนนี่ยอดเยี่ยมยังยิ้มได้ยังหัวเราะได้ยังรักยังจิตใจกว้างขวางยังมีชีวิตที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ไม่โกงไม่คอร์รัปชันไม่ไปแกล้งใครไม่แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นพระพรแก่คนอื่นพี่น้องจะสมบูรณ์เพียบพร้อมเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้ารู้ว่าเราต้องพบความยากลำบากดังนั้นพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงช่วยเราประทานกำลังให้แก่เราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ให้เราสามารถต่อสู้กับความยากลำบากทุกอย่างและมีชัยชนะได้นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้ รวมถึงการชนะปัญหาในชีวิต การรับใช้ การทำดีกับคนอื่นโดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง เราไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเยซูอยู่กับเราโดยพระวิญญาณของพระองค์และพระองค์เสริมกำลังเราพระองค์ช่วยเรา พระองค์ทรงฝึกฝนเราให้เป็นทหารที่แก้วกล้ามีกำลังที่จะชนะในทุกสงครามและเป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าฝึกเรา สอนเรานี่เป็นเหตุผลที่เราศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันเราไปโบสถ์ที่ดีๆมีผู้นำที่เป็น เหมือนกับนักต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเขาเรียก martial art teacher นะครับเป็นคนที่เก่งในเรื่องต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเราอยู่โบสถ์ที่เชื่อในพระวิญญาณสอนพระคำจริงจังไม่บ้าๆบอๆสอนอะไรไร้สาระเรื่องนอกพระคัมภีร์เอาความคิดเห็นของตัวเองมาใส่และพยายามมามีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในโซเชียลมีเดียโดยพูดอะไรที่ให้คนอื่นอยากจะมากระดิกหูให้มันฟังดีๆไม่ครับเราเอาจริงกับพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้ากำลังจะสร้างเราให้เข้มแข็งขึ้น พระเจ้าฝึกเราในการสู้สงครามในหนังสือสดุดีบทที่18ข้อ32บอกว่าคือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรงพระเจ้าฝึกมือเราให้แข็งแรงฝึกชีวิตของเราให้แข็งแรงและทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัยถ้าจะแปลอีกแบบหนึ่งเขาพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าคือผู้ทรงประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้าและทำให้วิถีทางของข้าพเจ้าสมบูรณ์แบบพระเจ้าจะช่วยเราในการฝึกเราเป็นทหารที่จะรบให้ทางของเราสมบูรณ์แบบและมีกำลังต่อสู้กับปัญหาในชีวิตได้ สดุดีบทที่18ข้อ39บอกว่าเพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงครามพระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบพี่น้องไม่ได้สู้สงครามในโลกนี้ตัวคนเดียวพระเจ้าอยู่กับพี่น้อง พระเจ้าประทานพระคุณให้กับพี่น้องพระเจ้าประทานกำลังและฤทธิ์เดชให้กับพี่น้องสติปัญญาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับพี่น้องพระเจ้ากำลังฝึกฝนพี่น้องให้สูงขึ้นแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นมีพลังมากขึ้นมีสติปัญญาสูงขึ้น พี่น้องอย่าหยุดนะครับในการเติบโตเมื่อพบปัญหาในชีวิตอย่าบ่น อย่าไม่พอใจแต่ขอบคุณพระเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสต่อไปมันเป็นเรื่องชั่วคราวปัญหาเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะผ่านไปและในที่สุดเราจะสูงขึ้นกว่าเดิมและเราจะมีชัยชนะ เราเป็นยิ่งกว่าผู้มีชัย เรามีชัยเหลือล้นเพราะเรามีความเชื่อ1ยอห์นบทที่5ข้อ4บอกว่าเพราะทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี่แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลกเราจะมีชัยเหนือปัญหาในโลกได้อย่างไรเราต้องพัฒนาความเชื่อในหนังสือ2โครินธ์บทที่5ข้อ7บอกว่าเพราะว่าเราดำเนิน โดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น เมื่อพี่น้องเห็นปัญหาอย่าเอาตามองไปที่ปัญหาเอาตาฝ่ายวิญญาณท่านมองไปที่พระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้าพระลักษณะของพระเจ้าความแสนดีของพระเจ้าความรักที่พระเจ้ามีต่อพี่น้องพระเจ้าอยู่ฝ่ายท่านพระเจ้าไม่ได้เป็นศัตรูของท่านพระเจ้าเป็นพระบิดาผู้ทรงรักท่านและฟังคำอธิษฐานของท่านและตอบคำอธิษฐานของท่านด้วยความชื่นชมยินดีพระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของท่านยังทรงพระชนอยู่พระองค์ไม่ได้เป็นเจ้าที่ตายไปเป็นผู้นำศาสนาที่ตายไปและอยู่ในผืนแผ่นดินพระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตายประทับอยู่ที่เบื้องขวาของพระบิดาพระองค์มีสิทธิอำนาจสูงสุดในโลกใบนี้และท่านเป็นพระวรากายของพระองค์ท่านเชื่อและพระองค์มีพระสัญญาเป็นร้อยๆประการอยู่ในพระคัมภีร์และพระองค์จะรักษาพระสัญญาของพระองค์และเมื่อท่านอธิษฐานพระองค์จะตอบท่านและท่านใช้สิทธิอำนาจนั้นสั่งภูเขาออกไปสั่งสิ่งชั่วร้ายออกไปและขอบคุณพระเจ้าว่าท่านจะชนะด้วยความเชื่อ และท่านจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับเราต้องยืนอยู่ในความเชื่อ เราต้องเอาส้นของเราขุดลงไปในดินบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่เคลื่อนออกไปข้าพเจ้าจะยืนอยู่ในความเชื่อและความเชื่อจะทำให้เรามีชัยและเราจะเห็นการอัศจรรย์ชัยชนะและทะลุทะลวงที่มาจากพระเจ้าแมทธิวบทที่21 22หนุนใจเราบอกว่าทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้ เมื่อท่านประสบปัญหาฟิลิปปีบทที่4ข้อ6และพระคัมภีร์ตอนอื่นๆในหนังสือ1เปโตรบอกว่าอย่ากังวลใจเลยจงนำเรื่องที่ท่านมีปัญหาในใจเนี่ยมันมากวนใจกวนชีวิตท่านมาทิ้งไว้ให้กับพระเจ้าที่ตักของพระองค์ที่มือของพระองค์และอธิษฐานด้วยความเชื่อทูลวิงวอนต่อพระองค์และขอบคุณพระองค์พี่น้องพระเจ้าจะตอบท่านขอให้ชัยชนะเข้ามาในชีวิตปัญหานั้นกลับกลายเป็นสิ่งดีสำหรับชีวิตของท่านเหมือนกับที่พระองค์ทำกับโยเซฟเขาถูกขายไปเป็นทาสถูกโกหกใส่ว่าไปข่มขืนภรรยาเจ้านายถูกจับใส่คุกในที่สุดพระเจ้าช่วยโยเซฟให้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีเป็น number two เป็นคนที่สองที่มีสิทธิอำนาจในประเทศอียิปต์เหมือนกับดาวิดเหมือนกันถูกไล่ฆ่าแต่ตอนหลังได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของประเทศอิสราเอล ลูกาบทที่1ข้อ37บอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้พี่น้องเมื่อเราอธิษฐานเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้พระเจ้ายิ่งใหญ่ทำได้ทุกอย่างขณะที่เรารอคำตอบจากพระเจ้าและเห็นพระเจ้าทำงานอยู่เบื้องหลังฉากขณะที่เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อต่อไปในปัญหาความยากลำบากการถูกทดลอง และการถูกโจมตีเหล่านั้น เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆเราขอบคุณพระเจ้าไปเรื่อยๆเราทำดีที่สุดไปเรื่อยๆที่จะรับใช้พระองค์สุดความสามารถเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์เอาพระวจนะของพระองค์เป็นหลักการในชีวิตเราเชื่อว่าพระเจ้ามีพระคุณ ต่อชีวิตของเราในทุกสถานการณ์ ในความจำเป็นทุกอย่างในชีวิตพระคุณพระคุณพระคุณ พระเจ้าให้พระคุณแก่ฉันฉันจะชนะเรื่องนี้ฉันจะมีชัยชนะและฉันจะสามารถผ่านมันไปได้พึ่งพระคุณของพระเจ้าใช้ความเชื่อเรารับพระคุณโดยความเชื่อใช่ไหมครับและทำดีที่สุดถวายเกียรติแด่พระเจ้า2ทิโมธีบทที่2ข้อ15อาจารย์เปาโลเขียนไปถึงทิโมธีบอกว่าจงพยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะให้ตัวท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรับรองเป็นคนงานที่ไม่ต้องอับอายและใช้ถ้อยคำแห่งความจริงอย่างถูกต้องก็คือ เราทำดีที่สุดไปเรื่อยๆในการรับใช้ในการเดินกับพระเจ้าในการเป็นสามีที่ดีที่สุดเป็นภรรยาที่ดีที่สุดเป็นพ่อแม่ที่ดีที่สุดใช้ความเชื่ออธิษฐานด้วยความเชื่อไปเรื่อยๆเอาพระวจนะของพระเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตเราจะได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ไม่ต้องอับอายใช้ถ้อยคำของแห่งความจริงอย่างถูกต้องให้เกียรติแด่พระเจ้าดำเนินชีวิตที่เป็นแสงสว่างในโลกนี้ โดยพระคุณของพระวิญญาณบริสุทธิ์แมทธิวบทที่5ข้อ16บอกว่าทำนองเดียวกันกับพวกท่านจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้เห็นความดีที่ท่านทำพวกเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์หมายความว่ายังไงครับขณะที่เราพบความยากลำบากถูกกดขี่ข่มเหงถูกนินทาใส่ถูกแกล้งมารซาตานมาโจมตีเราอาจจะด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือด้วยปัญหาการเงินหรือว่ามีคนเข้าใจเราผิด หรือว่าเราถูกใส่ร้ายอะไรต่างๆเราก็ทำดีไปเรื่อยๆว่าไปตามพระวจนะเชื่อฟังพระวจนะให้เกียรติพระบิดาไปเรื่อยๆทำดีที่สุดไปเรื่อยๆเป็นแสงสว่างในโลกนี้ไปและในที่สุดนะครับพระเจ้าจะจ่ายคืนให้แก่เราเพราะเราหว่านสิ่งดีลงไปเราเป็นผู้หว่านเมื่อเราหว่านความคิด ท่าทีในใจการกระทำคำพูดเงินทองทรัพย์สินของเราในสิ่งที่ดีในที่สุดเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีที่สุดที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าหนุนใจเราว่าให้เดินต่อไปด้วยความเชื่อการที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อคือทำดีที่สุดให้กับพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าต่อไปวางใจในพระเจ้าต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เดินต่อไปแบบแสงสว่างในโลกนี้2โครินธ์บทที่12ข้อ9บอกว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็คือของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณก็เพียงพอกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่นั่นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้าพี่น้องอยากหนุนใจ เรามีพระคุณของพระเจ้าในตัวเพราะเรามีพระวิญญาณของพระเยซูในตัวเรา พระเจ้ามีพระคุณต่อเรา พระคุณแรกที่เราเห็นคือพระเยซูเป็นพระคุณมาเกิดในโลกนี้ตายรับความบาปให้กับเราหลั่งพระโลหิตพระคุณต่อมาคือพระวิญญาณลงมาอยู่ในตัวเราและเมื่อพระวิญญาณอยู่ในตัวเราพระองค์ก็ประทานพระคุณที่เราจะสามารถรับใช้พระเจ้า ตามการทรงเรียกที่เราจะเป็นสามีที่ดีได้ที่เราจะเป็นภรรยาที่ดีเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องที่ดีเป็นผู้รับใช้ที่ดี พระคุณประทานฤทธิเดชให้แก่เรา แต่ทุกคนชี้ไปที่ตัวเองข้าพเจ้ามีพระคุณ พระวิญญาณอยู่ในข้าพเจ้า ดังนั้นพี่น้องทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะการรับใช้การทำงานการคุยกับลูกการเลี้ยงลูกการเดินทาง พึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ฤทธิเดชของพระเจ้าพระคุณอยู่ในตัวท่านมีเพียงพอเสมอ และในปัญหาที่ท่านประสบความยากลำบากพระเจ้ามีพระคุณให้ท่านผ่านไปได้ด้วยความเชื่อพี่น้องรับพระคุณด้วยอะไรครับด้วยความเชื่อแล้วเราจะมีความเชื่อสูงขึ้นเรื่อยๆได้อย่างไรสิ่งหนึ่งที่พี่น้องจะต้องแสวงหาในชีวิตจนวันสุดท้าย ที่จะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระเยซูคือพี่น้องบอกว่าข้าพเจ้าจะโตขึ้นในความเชื่อเรื่อยๆ ปีนี้ จะมีความเชื่อมากกว่าปีที่แล้ว ปีหน้าจะมีความเชื่อมากกว่าปีนี้ พี่น้องจะพัฒนาความเชื่อได้อย่างไรโรมบทที่10ข้อ17ฉะนั้นความเชื่อเกิดได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ หรือจะพูดอีกอย่างก็คือดังนั้นความเชื่อจึงเกิดจากการได้ยิน และการได้ยินโดยพระวจนะของพระคริสต์ นี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคำสอนเยอะมาก เหนื่อยมากงานเยอะมากพี่น้องรู้ไหม ผมนั่งเขียนคำสอนทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปจนถึงวันที่ตีหนึ่งนะครับคำสอนเยอะมากเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเทศยังไงมันเต็มอยู่ในคอมพิวเตอร์ผมเป็นพันๆคำสอนเลยนะครับเรื่องนู้นเรื่องนี้พระเจ้าดาวน์โหลดลงมาแล้วพระเจ้าบอกผมว่าให้ทำให้มากที่สุดเพื่อคนของเราก็คือพี่น้องจะได้รับพระวจนะที่มีความจริงและมีการเจิมและพี่น้องจะมีความเชื่อมากขึ้นเพราะอะไรเพราะพระเจ้ารักพี่น้องมากรักลูกของพระองค์ พระเจ้าอยากให้พี่น้องมีชัยชนะในชีวิตพระเจ้าก็ต้องใช้มนุษย์ ตาดำๆตัวเล็กๆคนนี้ผลิตคำสอนออกมาพี่น้องผมสัญญาพระเจ้าว่าผมจะไม่เป็นคนเขาเรียกว่าตามกระแส ก็คือว่ากระแสอะไรที่ดูแล้วมันน่าตื่นเต้นก็ทำคำสอนมาให้ดึงคนมาฟังผมมา subscribe มาตามผมพี่น้องผมไม่มีท่าทีเรื่องกระแสว่าคนต้องมาตามผมผมไม่มีท่าทีว่า คนจะมาให้เงินผมคนจะต้องมายกย่องแรงจูงใจลึกๆในตัวผมคือผลิตคำสอนออกมาเพื่อเลี้ยงดูลูกแกะให้เขาฟังและเกิดความเชื่อเติบโตในทางของพระเจ้ารู้จักพระเจ้ามากขึ้นมีพระพรมากขึ้นเป็นพระพรกับคนอื่นมากขึ้นและเขาจะเป็นทหารที่แกล้วกล้าที่ใช้ความเชื่อนอกจากนั้นยังไม่พอผมเคลื่อนในไฟ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปแตะพี่น้องเพื่อพี่น้องจะมีความเชื่อมากขึ้นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งความเชื่อ3คือลูกแกะที่มาอยู่กับผมผมจะดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและด้วยความเชื่อเพื่อว่าของประทานของความเชื่อในชีวิตของผมจะไหลลงไปในคนที่มาเดินกับผมในคริสตจักรเดียวกันในสายสัมพันธ์เดียวกันเกิดความเชื่อพี่น้องเข้าใจคำว่า divine connection ไหมครับคืออย่างนี้นะครับเมื่อเราไปติดอยู่กับใครที่มีพระพรพระพรจะไหลลงมาจากเขาในหนังสือสดุดีบทที่133ถ้าเราเข้าไปทำงานไปร่วมรับใช้กับผู้ที่มีการเจิมการเจิมจะไหลลงมาผมมีของประทานในการขับผี พวกศิษยาภิบาล ที่อยู่กับผมทั้งหมดในโลกขับผีได้ถ้าผู้นำของเรามีพระพรมากการเงินมีความสำเร็จในชีวิตครอบครัวดีสามีภรรยารักกันคนที่มาอยู่ภายใต้ก็จะมีสิ่งเหล่านั้นมีพระพรมีการเงินไหลมาเทมานี่ผมเห็นในคริสตจักร New Hope จริงๆและคริสตจักรที่เดินกับผมนะครับพี่น้องมีพระพรด้านการเงินครอบครัวรักกันมีการหย่าร้างน้อยมากในคริสตจักรสามีภรรยาให้อภัยกันมีการเจิม สิ่งดีลงมาความโปรดปรานลงมานี่เป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจขอเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยความชอบธรรมด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความจริงใจไม่มีเรื่องแอบแฝงผมอยากเห็นพี่น้องมีพระพรมีความเชื่อมากๆและได้ยินพระวจนะเพื่อเกิดความเชื่ออยากหนุนใจพี่น้องให้เป็นแบบนั้นนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันล้นเหลือที่พระองค์ประทานให้แก่เรา และขณะที่เรากำลังประสบการทดสอบความยากลำบากและการท้าทายในชีวิตพระคุณของพระองค์ก็มีพอสำหรับเราเราขอรับพระคุณเหล่านั้นกำลังเหล่านั้นชัยชนะเหล่านั้นด้วยความเชื่อ เราจะดำเนินชีวิตที่จะสู้กับปัญหาในโลกนี้ด้วยความเชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์จะช่วยเรามีชัยชนะ เราจะยืนอยู่ในความเชื่อต่อไป และเรามีชัยเหลือล้น เราเป็นผู้ยิ่งกว่ามีชัยโดยพระองค์เจ้าเราสัญญาพระองค์ว่าเราจะพัฒนาความเชื่อไปเรื่อยๆโดยการฟังคำสอนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์รับไฟอยู่ในคริสตจักรที่ดีอยู่กับผู้นำที่มีความเชื่อมากๆอยู่ในกองทัพที่มีความเชื่อและเราจะทำดีที่สุดให้กับพระองค์เป็นแสงสว่างในโลกนี้เราจะรับพระวจนะไปเรื่อยๆและเอาพระวจนะไปปฏิบัติอย่างถูกต้องและเราจะทำดีที่สุดขอพระองค์ด้วยความเชื่อนมัสการและถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นผู้นั้นแหละครับที่จะเต็มไปด้วยความเชื่อและพี่น้องจะมีชัยชนะในชีวิตนะครับขอบคุณมากที่มาใช้เวลาและฟังคำสอนนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นในชีวิตของพี่น้องขอพระเจ้าเมตตาเพิ่มความเชื่อพี่น้องด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้ารักพี่น้องนะครับ ผมกาจันดารักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับถึงได้ป้อนอาหารฝ่ายวิญญาณผมเชื่อเลยว่าถ้าพี่น้องนำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตจริงๆเนี่ยพี่น้องจะมีอายุยืนยาวมีความสุขสมบูรณ์และความเจริญและพระพรมากมายนะครับเพราะพระคัมภีร์สัญญาในหนังสือสุภาษิตบทที่3ข้อ1ถึงข้อ2บอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของเราแต่ให้ใจของเจ้ารักษาบัญญัติของเราเพราะสิ่งเหล่านี้จะให้วันเดือนปีชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขบริบูรณ์แก่เจ้าขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และในชุดอื่นๆด้วยนะครับพี่น้องและส่งต่อให้เพื่อนๆนำคนมากมายมาหาทางของพระเจ้านะครับใจผมเนี่ยอยากเห็นพี่น้องเจริญรุ่งเรืองและเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องมากๆครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน